มันก็มีข่าวออกมาว่าฮุนเซนหนี นะครับฮุนเซนหนี ฮุนมาเน็ตหนี สื่อมวลชนไทย สื่อโซเชียลของประเทศไทย แชร์ภาพข่าวนี้กันมากนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรขวัญของทหาร เขมรบริเวณแนวชายแดนหมด แม่ทัพกูหนีซะแล้วหมดครับหมดใครจะไปอยู่ล่ะไอ้คนสั่งให้เปิดเกมเนี่ยนะครับคนสั่งให้เปิดเกมแม่นเสือกหนีซะแล้วนะครับ คุณไม่แน่จริงนี่ เรื่องนี้เกิดเพราะคุณเลยนะฮุนเซน คุณต้องการสร้างกระแสความนิยมในชาติคุณ ต้องการสร้างให้ลูกคุณเป็นวีรบุรุษ ในการรบกับประเทศไทย ถึงเวลาเนี่ยกระจอกชิบหาย มึงต้องบินมาแนวชายแดนมาบัญชาการรบ นะมาบัญชาการรบ นะครับ ขวัญทหารคุณแม่นหมดแล้ว ขวัญทหารคุณหมด แล้ว พอช่วงเย็น คุณมาออกข่าวว่า ข่าวเท็จคุณไม่ได้หนีคุณนั่งบัญชาการอยู่ เฮ้ยเชิงอย่างนี้นะ ไอ้นั่งบัญชาการนะช่วงเช้า พอเริ่มปะทะกันคุณก็เรียกประชุม คนใกล้ชิด ว่าจะเอายังไงมันปะทะตรงไหนถ่ายภาพเก็บเข้าไว้ แล้วก็ปล่อยภาพมา แต่ข้อเท็จจริงแม่นหนี ข้อเท็จจริงหนี นะครับเพราะกลัวโดนบอม อย่างที่เราบอก ห่วยชิบหายนะครับห่วย นะครับ ห่วย แต่ ถ้าคุณไม่หนีจริงคุณออกมาไลฟ์สดอย่างนี้สิ ให้เห็นตัวเป็นๆว่าบัญชาการรบอยู่ นะครับ คุณฮุนเซน ถ้าคุณแน่จริงนะคุณไม่ได้หนีคุณว่าคุณไม่ได้หนีจะเรียกขวัญกำลังใจทหารคุณนะ คุณ ออกมาไลฟ์สดเลย ไม่ใช่อัดเทปมานะเว้ย อัดเทปนี่แม่ไปอัดที่ไหน ที่ไหนก็ได้แล้วมาบอกว่าบัญชาการรบ เอาจริงๆเลยครับ ออกมาไลฟ์สดเลยเขาจะได้จับพิกัดคุณได้ คุณเซน เขาจะจับพิกัดคุณได้ ถ้าแน่จริงนะ คุณเป็นนักรบจริงนะ นะคุณเป็นนักรบจริงนะ ท่านสมเด็จมหาเตโชฮุนเซนออกมาไลฟ์สดเลยครับออกมาไลฟ์สดเลย เขาจะได้รู้ว่าตัวตนคุณเนี่ยอยู่ที่กัมพูชาจริงๆนะครับ ทางไทยมีเทคโนโลยี สามารถตรวจสอบได้นะ จะได้บอกว่าโอ้คุณไม่ได้หนีไอ้ข่าวว่าเอาเครื่องบินหนีไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยนะ กลัวนี่ว่าตาขาวนี่ว่า และไทยสามารถทำได้ครับ ไทยสามารถทำได้เพราะฮุนเซนไม่ใช่ผู้นำประเทศกัมพูชา คุณมารังแกเราก่อนคุณลุกลานก่อนคุณเปิดฉากยิงเราก่อน คุณยิงใส่โรงพยาบาลใส่โรงเรียนใส่บ้านเรือนประชาชน ฮุนมาเน็ตไม่มีปัญหาแล้วครับมันลูกฮุนเซนถ้าฮุนเซนหมด ไปก็จบ นะครับ ฮุนเซนหมดไปก็จบ แล้วท่านเตียบรรครับ สถานอย่างนี้ ท่านเตียบรรต้องช่วยประชาชนชาวกัมพูชาของท่าน ท่านต้องจัดการเปลี่ยนแปลง อำนาจการปกครองในกัมพูชา นะครับ แล้วก็ประกาศออกมาว่าทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองในกัมพูชาแล้วมันจะได้มาคุยกับไทยง่าย ว่าคนก่อเรื่องมันคือฮุนเซน นะครับ มันจะได้เจรจากันสงบศึกได้ ไม่งั้นมันไม่จบนะครับ ทหารไทย ที่อยู่บริเวณแนวชายแดนท่านผู้บัญชาการทหารบกผมชื่นชมท่านนะ ท่านพนาแก้วพอทุกข์ พูดน้อย แต่ต่อยหนัก เวลาลุยแม่นลุยจริงนะครับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วยอีกคนหนึ่งเป็นคู่หูกัน ท่านแม่ทัพภาคสองเป็นกำลังรบหลัก อย่า อย่าหยุด อย่าหยุดนะครับอย่าหยุดครับ ต้องไปให้สุดซอย ลูกปืนแม่นปล่อยมาเนี่ยจรวดมาปล่อยเนี่ยนะไอ้ห่านี่หมดแล้ว กว่ามันจะขนมาเสริมช่วงระหว่างนี้ ต้องจัดการต่อเนื่องครับเป้าหมายอยู่ตรงไหนถล่มเข้าไป ถล่มเข้าไป นะครับ ถ้ามันยังสวนมาอีกเครื่องบินรบก็ต้องขึ้นอีก เครื่องบินรบก็ต้องขึ้นอีกไปบอมอีกตอนนี้การข่าวยังไม่ยืนยันว่าคุยกับลากมะม่วงไม่รู้กี่ร้อยคนแล้ว นะครับ และแม่ทัพที่บัญชาการรบอยู่บริเวณแนวชายแดนของเขมรเนี่ย ที่อยู่ที่กองพลส่วนหน้าเนี่ย ที่โดนเครื่องบินไปทิ้งไข่ยักษ์เข้าไปเนี่ย ผมว่าตุยแต่รายงานข่าวมันยังไม่ออกมานะฮะ เดี๋ยวรายงานข่าวออกมาก็จะชัดเจนนะครับว่าตุยไปเท่าไหร่นะครับ แต่ของเราก็มีการสูญเสีย นะครับ จากการยิงมั่วของมันเนี่ย คือมันปล่อยมามึงไม่ได้รู้พิกัดหาอะไรเลยปล่อยมีหน้าที่ปล่อยเป็นบั้งไฟพญานาคแถวภาคอีสานของประเทศไทยเลย ยิงมาไม่รู้พิกัดรู้ทิศทางและขอให้ได้ยิงครับปนฟุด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 มา ทำให้เราต้องสูญเสียคนเข้าไปกี่ชีวิตแล้วก็ไม่รู้นะครับ ยอดตัวเลขว่ามีถึงเสียชีวิตไปสิบเอ็ดรายแล้วบาดเจ็บอีก นะครับมีทหารเสียชีวิตไปหนึ่งนะครับ ประชาชนเสียชีวิตมีเด็กด้วยคนแก่ด้วย เพราะให้ห่วยๆอย่างนี้ไง นะครับเพราะเขมรมันห่วยอย่างนี้ไง ท่านผู้บัญชาการทหารบกครับต้องลุยให้จบ ต้องลุยให้จบครับ เครื่องบินรบ ต้องขึ้นไอ้รถขนอาวุธของมันเนี่ยไอ้รถขนจรวดอะไรเนี่ย ต้องถล่มไป ต้องถล่มให้หมดครับไม่ต้องให้กลับไป มึงเอามาตั้งแอคอย่างนี้นะครับยิงมั่ว ปล่อยมาหมดผมว่ากระสุนแม่นหมดแล้ว ของเราอัดเข้าไปครับ ไม่เป็นไรอัดเข้าไป เอาให้เต็มที่ เอาให้เต็มที่เลยครับ ไอเด็กเกเรอย่างนี้ต้องไม่ให้โต และช่วงที่ ถ้ามันถอยต้องล้อมรั้วหมดเลยทุกปราสาทแหละ ล้อมรั้วไปก่อนครับล้อมรั้วแบบเร่งด่วนเลย นะครับล้อมรั้วแบบเร่งด่วนเลยแล้ววางแนวเลยครับ วางแนวเลย ไอ้แนวที่ว่ามีปัญหาว่าเขตมันล้ำเขตเรามาหลังจากนี้นะครับผมว่าอีกประมาณสองวัน นะครับหลังจากที่มัน ง่อยเปี้ยเสียขาไปหมดแล้วเนี่ย วางแนว เมื่อช่วงบ่ายนี้ผมต่อว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณมาริ นะครับ ปรากฏว่า ตอนนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเออไม่ออกมาแถลงหาอะไรเลยผมก็ว่าไป ปรากฏว่า แกบินไป แกบินไปอังกฤษครับ บินไปตั้งแต่ประมาณเก้าโมงเช้า นะครับ บ่ายๆถึงแล้ว เขมรมันใช้วิธีอะไรมันใช้วิธีเขียนจดหมายร้องเรียนไปแต่ของเราเนี่ย ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศซึ่งเป็นอดีตท่านทูตเก่าเนี่ย เชี่ยวชาญอยู่แล้วบินไปเพราะนั้นเนี่ยเราไม่เสียเปรียบนะครับเราไม่เสียเปรียบ ก็ขอบคุณท่านนะขอบคุณท่านนะครับ ต้องทำงานเร็วอย่างนี้ครับกระทรวงการต่างประเทศต้องทำงานเร็วอย่างนี้นะฮะ เวลามันจะทำอะไรเนี่ย <coughs> ใครที่บอกว่ามันต้องล็อก ล็อกพิกัดทุกจุดเลยนะผมว่ามันต้องล็อกพิกัดฮุนเซนครับเขาไม่ใช่เป็นผู้นำประเทศเขมร คนต้นเรื่องจริงๆคนมีอำนาจจริงๆในเขมรนะก็คือฮุนเซน นะครับถ้าจัดการฮุนเซนได้มันก็จบครับ แล้วผมเชื่อว่าสถานการณ์อย่างเนี้ย ประชาชนทั้งสองประเทศเดือดร้อน ต้องอพยพกัน ต้องหนีภัย กลัวโดนลูกหลง นะครับกลัวโดนลูกหลง ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในเขมรนะ แล้วมันก็จะคุยกับไทยง่ายขึ้นครับ นะครับ ผมก็เชียร์ท่านเตียบรรนะ นะครับ มันทำให้ กัมพูชาชิบหายเนี่ยฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ย นะ นะครับ เพราะฮุนเซนนี่คุยกับประเทศไทยไม่รู้เรื่องแล้ว ฮุนเซนฮุนมาเน็ตคุยกับประเทศไทยไม่รู้เรื่องไม่รู้จะคุยกับใครแหละนะครับถ้าเปลี่ยนแปลง เตียบรรขึ้นเป็นผู้นำมันก็จะสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับประเทศไทยได้ มันก็จบนะนะครับมันก็จบเร็วนะครับ ตอนนี้เราบุกยึดพื้นที่ได้แล้วปราสาทเขาพระวิหารก็ จัดการได้แล้วนะครับ เห็นใจพี่น้องประชาชนที่ต้องหลบหนีภัยสงครามใช้คำว่าหลบหนีภัยสงครามเลยนะครับ อพยพออกจากพื้นที่ที่จะโดนลูกหลงจากจุดปะทะนะครับ ก็หนีไปที่ บุรีรัมย์ก็หนีไปที่ช้างอารีนานะมันเป็นสนามแข่งรถใหญ่ไง นะ ไปตรงนั้นก็เป็นพื้นที่ของคุณเนวิน นะครับ ท่านก็จอดรถได้แบบสบายใจ นะจอดรถได้แบบสบายใจจำนวนเป็นพันคัน คุณเนวินก็ถือโอกาสนี้นะครับดูแลชาวบ้าน เลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาเขานะครับ จัดหมอพยาบาลไปตั้งเต็นท์อะไรที่นั่นเลยนะครับ มาช่วยกันครับ ช่วยกัน กลางคืนนี่ก็อย่าไปไว้ใจนะครับนี่เวลาใกล้จะ สิบแปดนาฬิกาแล้วกลางคืนก็อย่าไว้ใจผมว่า เดี๋ยวแม่ก็เอาอีกแหละกลางคืนก็ ยิงใส่เราอีกนะครับ แต่เราล็อกพิกัดเข้าไว้ได้แล้วอะนะฮะ และเครื่องบินรบก็ขึ้นได้นะ เครื่องบินรบก็ขึ้นได้นะครับ ขอบคุณท่านผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับท่านเด็ดขาดเฉียบขาดนะครับ แล้วทาง ท้องทะเลท่านผู้บัญชาการทหารเรือก็ออกไปบัญชาการรบเองเลยนะ ตอนนี้เท่ากับว่าของเราเนี่ยสามแม่ทัพใหญ่คือผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการทหาร บกผู้บัญชาการทหารเรือ ออกรบเองเลย นะครับ เราต้องปกป้องพี่น้องประชาชนชาวไทยไม่ให้ไปโดนลูกหลงนะครับ มันห่วยมาก เป้าหมายเป็นโรงพยาบาลโรงเรียน บ้านเรือนประชาชน นะครับกระทรวงสาธารณสุขทำงานเร็วนะกระทรวงสาธารณสุขนะครับทำงานเร็ว ออกมาแถลงข่าวประณามการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมของเขมร ที่ยิงใส่โรงพยาบาลอันนี้ถือเป็นเรื่อง ร้ายแรงมากนะ ผมคิดว่าเรื่องนี้คงจะส่งไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทยที่อยู่ที่ ยู เอ็น หรือสหประชาชาติแล้วนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับ ประชาชนที่ต้องสูญเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บนะครับขอแสดงความเสียใจและชื่นชม ในความเสียสละของพี่น้องทหารหาญ ที่รบอยู่แนวชายแดนนะครับ กรุงเจนีวาใช่ไหมฮะ ผมเห็นเขามาแถลงข่าวว่าไอ้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบินไปแล้วไปถึงโน่นแล้วนะครับผมก็ไม่รู้นะครับ ที่มันหนีเนี่ยฮุนเซนเนี่ยมันรู้ว่าเรายังไม่ได้ไปบุกยึดแล้วครับ แต่เครื่องบินอะไรแม่งก็ผวา เห็นเครื่องบินฟืดเข้าไปเนี่ยมันกลัวจะไปบอมมันไง มันกลัวจะไปบอมมันครับ แล้วเราเนี่ยไม่ใช่ขู่ต้องทำจริงด้วยครับ ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศครับท่านรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ เพราะคนสั่งการมันคือฮุนเซน นะครับ เราไม่ผิดกฎบัตรสหประชาชาตินะครับมันไม่ใช่เป็นผู้นำกัมพูชาเราไปจัดการฮุนเซนนะฮะ เก่งไอ้ห่า ไหนว่าเป็นนักรบเก่าไง ออกมาสิ มันต้องออกมาบัญชาการรบที่แนวชายแดนเลยนะครับ แล้วมาไลฟ์สดเลยว่าผมอยู่ตรงนี้แล้วพี่น้องทหารชาวเขมรไม่ต้องกลัว นะครับ